หาพวกมึงเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ว่าเราอยู่ห่างอย่างห่วงๆดีกว่า ไอ้นุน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 มันนี่นุน
มึงมึงกูไม่น่ารอเลยฟักเกอร์ชีพ
บอกบอกแล้วให้วิ่ง
เฮ้ยเชียงใหม่จะหมดแล้วเชียงใหม่จะหมดแล้วกูจะรอดแล้วกูจะรอดแล้ว
เจ็ดนาที
เชียงใหม่กูเหลือตั้งเจ็ดนาที
ปักเชียงใหม่กูเหลือห้า
โอ้ยแม่ง
เอ้ยไอ้พวกแม่งวิ่งบวกนี่หว่าเฮ้ยโคตรเจ๋ง
ไอ้หนุนแม่งวิ่งไปบวกมึงเจ๋งมาก
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
ได้ มึงวิ่งไปบวกได้
เฮ้ยแม่งวิ่งบวกเว้ย
ไอ้หนุนเป็นไอ้หนุนเป็นแปะโดนแล้ว
ไอ้หนุนแม่ง
ไอ้หนุนเป็น หนีหนี
โดนใครครับ
ไอ้หนุนไอ้หนุนไอ้หนุนเป็น
เอาอีกหนึ่งเป็น
มันหลอกไอ้เหี้ยมึงเชื่อมันไงเอ้ามันถ้ามันไอ้หนูเป็นมันจะตามกูเป็นเหี้ยอะไรอะ
จริงจริงจริงแปะแปะ แปะหนุนแล้วแปะหนุนแล้วอ่ะเลี้ยวออกแล้วไอ้แม่งไล่อยู่
พี่โตพี่โตเรามาหากัน
ตัวตัวลงใครเป็นไม่ไม่มีโกหกนะ
หนุนเป็นหนุนเป็น
มึงจะเชื่อมันได้ไงแล้วมันจะตามกูทำไมถ้าเป็นอ่ะ
ไอ้หนุนกำลังวิ่งไปสามสามร้อยยี่สิบห้า ไม่ไม่ได้ตามนะไอ้หนุนไอ้หนุนเขาอยู่ล่างสุดระวัง
เอาดีๆใครเป็น
ไอ้หนุนเป็น
ไม่รู้ว่าแต่
บูท
แปะแปะไอ้หนุนจริงๆแล้วจริง
แปะเหี้ยไม่มีเดลเลย
ๆเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแม่งมาใกล้กู
ไอเดี๋ยวดูในคลิปเว้ยโกหกสองเอ็มเว้ย
เออเออไม่รู้กูก็ขับหนีอย่างเดียวจบ
โกหกสองเอ็ม
ไม่รู้ว่ากูหนีกันอ่ะ
ไอเดี๋ยวดูในคลิปได้
มึงอยู่ไหนกันนี้ไอ้น้ำมันกูก็จะหมดอีกกี่เหี้ยเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟักเตอร์ชี
ใครว่าน่าขี่มาหากูน่ะ
พี่พี่พี่
เหลือเหลือหกนาทีนะครับ
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนกัน มึงอยู่ไหนกันอะ
ไอ้มันไล่กันอยู่ข้างล่างนะไอ้หนุนกับไอ้บูธอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปหาสามคนนั้น
นะใครว่าน่าข้างล่างสองคนน่ะ
ใครก็ได้มารับกูบัสหน่อยมารับกูบัสหน่อย
ไม่รู้ไม่สน
เฮ้ยมารับกูบัสหน่อย
บัฟอะไรบัฟไม่มี
ไอ้ป๊อก บัสบัส
เอ้ยเขาอยู่สองคนนั้นนะเดี๋ยวไปอยู่ด้วย
อุ้ยใครว่าน่าวิ่งมาหากูน่ะ
ไอ้ยไม่ใช่เอ้ย
ตกตกลงใครเป็นเอาดีๆดิ
ผมผมไอ้หนุนเป็นไอ้หนุนเป็นจริง
ไอ้หนุนไอ้หนุน
อีกกี่นาทีหมดวะเนี่ย
ใครว่าน่าวิ่งชนกันแล้วน่ะสองคนนั่นน่ะ
เหี้ยไอ้แม่งเบรกพอดีสั่งปีแล้วโอ้โห What the fuck
ๆใครเป็นใครเป็น
เนี่ยใครตามใครตามตูด
พูดพูด พูดแม่งโคตรเหนื่อย
กูรู้แล้ว
มาวะ
โอ้โหทำไม
พูดแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ
โดนยังพุทธ
ใครตามตูดกูมาวะเนี่ย ใครมาสามสองห้า
What the What the fuck กูไปหาเอาอีกก่อนเอาอีก
กูหนีอ่ะ ใคร
กูไม่รู้ว่ากูหนี
ไอ้หนุ่มไง
ไอ้พุทธโดนแปะยัง
ยังยังกูหนี
โอ้โห แม่งเสือกมาโบกกูใครนะ
กูไม่รู้ว่าใครอยู่สามสองห้ากูไปหาแม่งก่อน
เนี่ยเนี่ยใครที่ขี่ตามตูดมาเนี่ย
ผม
ไม่รู้ว่ากูกูขับนำหน้า
เฮ้ยหนีก่อนไอ้ปอ <laughs> ระวังปอนระวัง
มาแล้วเออเบรกแล้วกู
เอ้ยเขาอยู่ล่างสุดอะ
กูรู้แล้วไอ้หนุ่น
เขาอยู่ล่างสุด
โอ้ยมัน
ไอ้หนุนอยู่เท้าไอ้หนุนอยู่เท้า
มันอยู่รองเท้าอ่ะ
ไอ้หนุนอยู่ช่องกลางอ่ะ ช่องอุโมงค์อ่ะ
เอ้ยแม่งตามกูพี่ผายแล้ว
มาหาเราเลยบูธ
กูโคตรสบายเลยอยู่ข้างบนสุดเนี่ย
ต่อด้วยพี่โต๊ะ
<laughs> เฮ้ยไอ้ไอ้หนุ่นอยู่ล่างสุดเนี่ย
เออ ช่องนั้นอ่ะที่มีสามคน
ไม่เป็นไรเราชิว
ไอ้พุทธรอด้วยพุทธจอดรอจอดรอจอดรอ
เหี้ยอะไรแล้ว
พุทธไปโคเอ็กบินตึกกัน
ปีนี้อะไรแล้วพอดีจังหวะตกมาแม่งแตะดิ
ไอพี่โตอยู่ที่เดิมพี่โตมันไปแล้ว
งั้นรอบแรกไม่คิดตังค์แล้วกันขำๆขำๆ
เฮ้ยชิบหายกูไปจอดใกล้เท้า ปอนปอนอยู่ไหนเนี่ยปอน
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกล็อกล็อกกูตรงบ้านที่เจ็ดล็อกกูตรงบ้านที่เจ็ดล็อกก่อน
ถ้าบอสซีเจ็ดมันออกเท้ามานะ
ข้างบนข้างบน
มาลงมาลงมาลงมาซึ่งกูมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้น
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีข้อเท้า
เข้าเข้าเท้าได้
ไปแล้ว
คนเป็นอ่ะ
ไม่เข้า
ลงมามันขึ้นไปมันขึ้นไปบอสที่เจ็ดแล้ว
เฮ้ยไอ้หนุนอยู่ไหนวะ
ไอ้หนุ่มมันอยู่ตรง
ไอ้หนูอยู่ช่องกลางอ่ะช่องกลางอ่ะ
ใช่อ่ะเฮ้ย
ลงมา
เนี่ยที่ใครไปบวกกับมันอยู่วะน่ะใครวะน่ะ
ลงมา
เย้ยสวยแล้วสัตว์
ออก
ไอ้บูธไปบวกกับมัน
ไม่รู้เลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
<laughs> รอไอพีกันบับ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 
เฮ้ยเราเราต้องอยู่คนละมุมไม่พอมันพอมันมาตรงไหนแล้วก็เลี้ยวไป
เดี๋ยวกูไปช่องบนเองช่องล่างไม่ปลอดภัย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเรามันเลี้ยวมาก่อน
เฮ้ยลืมไปแม่งอยู่ใกล้วาร์ปทาวน์มาอยู่ทำไมเนี่ย
เอาฟักเกอร์ชี
เออไอ้ที่ไม่ตรงเท้าดีเลย
โอ้โห
สับตีนแตกเลยอะ
หนุนคนเป็นเข้าเท้า